กินกาแฟแล้วก็ทำนายดวง เขาดูออกได้ยังไง
มีคำถามอยากสอบถามอะไรไหม
เรื่องเงินช่วงนี้ เรื่องเงินช่วงนี้ เอาจริงๆถือว่าแม่นนะ โหล เฮ้ย วันนี้เราจะได้ออกนอกบ้านกันทุกคนดีใจมาก ออกนอกบ้านยังไงก็ต้องใส่แมสแล้วก็เปแอลกอฮอล์พร้อมนะจ๊ะ มืดมาก อยากจะบอกทุกคนว่าคลิปนี้ ทุกคนต้องใช้จักรยานในการรับชมนะคะ เปิดพระอาทิตย์ส่วนตัว มันมืดอ่ะคำเตือนคลิปนี้ ทุกคนต้องใช้จักรยานในการรับชม มีจักรยานมาที่บ้าน
แม่พร้อมนะแม่พร้อม
ไม่มีใครแก้เลยวิจารณญาณ ผู้หญิงกับการดูดวงเป็นของคู่กัน จริงไหมครับนโมเทพซ่า
พี่ผู้ชายพี่ก็ดู
ไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายก็ดูแต่ว่ามันก็แล้วแต่ความเชื่อคนนะ บางคนก็เชื่อบางคนก็แบบไม่ได้เชื่ออะไรแต่สำหรับพิมพ์ number one ค่ะ แล้ววันนี้พิมก็จะพาทุกคนไปที่เกาะเกร็ด
ใช่
มันเป็นเกาะเลยอะ
มันเป็นเกาะไม่มีสะพานต้องนั่งเรืออย่างเดียว
ใช่ เราต้องนั่งเรือข้ามอย่างเดียวอยู่ที่นนทบุรี ตื่นเต้นไหมคือเราไม่ได้นั่งเรือถ่ายคลิปกันมาแบบ
ตั้งแต่สังขะแล้วก็ไม่ได้นั่งอีกเลย
ใช่แหมดีใจวันนี้ได้ออกจากบ้าน แต่ว่าอากาศมันเหมือนฝนจะตกเลยอะเห็นเมฆปะ ฝนตกนั่งเรือนี่ก็คือแบบ cash away อะ <laughs> ไปเดินทางกัน
ผมชั่นเท่
transition เท่ๆ ผมนี่แหละ แวะกินหมูปิ้ง หิวมือสั่น ไกลจัดหืม
นี่เราเดินทางถึงครึ่งทางยัง
ใช่ครึ่งทางแล้ว
โอ้โห the best แพงมากเลยอ่ะ
มาเท่าไหร่
สามไม้สี่สิบห้าบาท
โอ้ เอาเรื่องนะ
เอาเรื่อง อ่ะลงมา ไปไปไป ถ้าใครจะมาร้านนี้ที่สาขาเกาะเกร็ดต้องมาที่วัดสนามเหนือ แล้วก็มานั่งเรือข้ามฟากกันไปเนาะแถวๆนี้ก็มีที่จอดรถถ้าที่จอดที่นี่เต็ม เลี้ยวไหนวะ
อ้าว
ทางนี้แหละ เชื่อพิมพ์เป็นไกด์พิมพ์เป็นไกด์ เฮ้ยทางนี้ตรงนั้นตรงนั้น
นี่ไงป้ายพิมพ์
ไหนวะป้ายอ่านี่ไง เห็นไหมพิมพ์บอกแล้ว เชื่อพิมพ์พิมพ์เป็นไกด์เลี้ยวไหนวะ เคยเรียนไกด์ไม่ใช่เป็น รู้สึกเป็นคนดีขึ้นมาไหมอยู่วัดรู้สึกร้อน
เอ๊ะ
เขาบอกว่าเรือมีเรื่อยๆเลยทุกคน adventure นิดนึงนี่วันนี้เราเตรียมตัวมาดีพกร่มมาด้วย แล้วถามว่าทำไมวันนี้ถึงมัดผมเพราะอะไรรู้ไหมขี้เกียจสระผม แล้วมันร้อนก็เลยมัดผมเลย อ๋อตรงนี้ไป
ไปดูไปดู
รีบไปรีบไปเดี๋ยวเรือออกแล้ว จังสี่ ดีใจไม่ได้เที่ยวมานาน กี่บาทก็ไม่รู้ไม่รู้อะไรเลย มีเงินสดปะ
เท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้
ล้านซับแล้วยังยืมเงินอยู่เลย
รู้เปล่าร้านที่เราจะไปกันมันคือร้านอะไร
เฮ้อ
ยังไม่ได้บอกอะไรเลยพากันมาเดี๋ยวไม่รู้อะไรเลย
ไม่รู้เลยเลย
มันเป็นร้านกาแฟตุรกี ชื่อว่าร้าน อ๋ออ๋ออ๋อ ทุก อ่านดิ
โอ้สทรู
เนี่ยตามเนี้ยอ่านไม่ออกใครอ่านออกก็คอมเมนต์บอก เป็นร้านกาแฟตุรกีที่อยู่ที่นี่มีสองสาขา มีที่ปากเกร็ดกับเกาะเกร็ด วันนี้วันเสาร์เขาเปิดที่เกาะเกร็ดก็เลยมาที่นี่กัน feel good เนาะ เหมือนมาเที่ยวต่างจังหวัด ทั้งๆที่มันก็อยู่แค่ปริมณฑล
ตอนนี้มันทนแปลว่าอะไรยังไม่รู้
ปริมณฑลก็คือขอบกรุงเทพอะ อ้าวเหรอ story เหรอ
อ้าว
<laughs> นึกว่าถ่ายรูป ถึงแล้วแบบเดียวเพราะว่าคลองมันเล็กๆอ่ะเอาจริงๆบ้านนี้เป็นครั้งแรกในการที่พิมพ์มาเกาะเกร็ดเพราะว่ายังไม่เคยมาเลย
ถึงแล้ว
ครั้งแรกปะ
ไม่มีใครเคย
พี่ก้าครั้งแรกปะ
ไม่เคยมาเหมือนกัน
เออ เปิดประสบการณ์ครั้งแรกไปด้วยกัน สองบาทเองทุกคน
สามคนครับ
เดี๋ยวร้านอยู่ไหน อยู่อะไรเอ อะไรอะไรคอนอะไรวะโครงการอะไรวะอ่าเขาบอกว่า พอข้ามเรือแล้วเลี้ยวขวา เดินตามทางบังคับเข้าโซนหมู่บ้าน นี่เหรอ ร้านจะอยู่ในโครงการอะมาร์เก็ตบ้านเลขที่สามสิบมาโอ้ไม่ไหวแล้วร้อนเกิน
เฮ้ยพี่มีตัวช่วย
อะไร
เฮ้ยลูกค้าปะเนี่ย
ไม่มี
ไม่มี
<laughs> นึกว่าคลิปนี้มีแต่ฝัน
ไอตัวพัดลมอะนะ
ไม่มี ไม่ใช่
อะไร
ของเล่นใหม่เพิ่งซื้อมา
เย็ดแค่ของเล่นผู้ใหญ่เปล่า เด็กก็เล่นได้ผู้ใหญ่ก็เล่นได้
อ๋อ
เฮ้ย this is a อะไร Koala the Bear Instant Cooling Spray
อย่าอย่าฉีดใกล้ฉีดไกลๆอืม
เฮ้ยหอม
ซ้ายหรือขวา
สอบถามคนแถวนี้เชื่อพิมพ์พิมพ์เป็นไกด์ขอโทษนะคะอามาร์เก็ตอยู่ตรงไหนอะคะ
ข้างในนี่เลยค่ะ
ทางนี้ใช่ไหมคะขอบคุณค่ะ
ค่ะเข้าไปในซอย
โอเคค่ะ
เฮ้ย
โอ้ยน่ารัก
สวย
มีมุมอย่างนี้อยู่ที่นี่เด้อ
นั่นหรือเปล่าตุรกีทำนาย
เออ ใช่เปล่าวะ ใช่แหละ ใช่ไหมโอ้ถึงแล้ว ถ้าสถานการณ์ดีกว่านี้ตรงนี้น่าจะฮอตเลยอะเออ ขออนุญาตถอดแมสเพราะว่าไม่ค่อยมีคนแถวนี้ วันนี้ที่ร้านเขามีแค่ขนมบักบัคลาวา บัคลาวา เออ มีแค่ขนมอันนี้กับกินชาแล้วก็ดูดวง ซึ่งร้านก็จะเป็นร้านดูกาแฟ
กินกาแฟ
เอ้ย กินกาแฟดูดวง กินดวงดูกาแฟ
เลย
ไม่ใช่ กินกาแฟแล้วก็ทำนายดวง เออ นี่ร้านก็จะเป็นร้านนี่ตุรกีทำนาย เป็นร้านแบบเล็กๆ เป็น shop กาแฟ อ๋อ อันนี้เขาเป็นคนตุรกีแท้ๆเลย อันนี้ชื่อร้านออกเสียงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ เอา original ใช่ไหม Can you pronounce the last name?
Öztürk.
ออสจุกตุรกี
ตุรกีจริงๆ
อ๋อ
แปลว่าตุรกี
อ่ะจริงเหรอคะ Ozturk แปลว่าตุรกี จริงๆ <laughs> สมมติเราไปเปิดร้านอาหารไทยที่ต่างประเทศใช่ไหมแล้วก็จะตั้งชื่อว่าไทยจริงๆ <laughs> ได้ปะ
กลัวหาว่าเดี๋ยวปลอมไงไทยจริง
<laughs> ร้านนี้ชื่อตลกเดี๋ยวชอบ เหมือนเกี๊ยวเลยอ่ะ บัคลาวาว่า
บักลาวา
บัคลาวาอันนี้ นี่คือกาแฟตุรกีเขาบดแบบเหมือนผงโกโก้เลยอะทุกคนเหมือนแป้งอะเขาบดละเอียดมากเพื่อที่จะได้เวลาคว่ำแก้วจะได้อ่านคำทำนายได้ไอ้กากพวกนี้มันจะตกลงก้นแก้วโดยธรรมชาติของมันเองอะ
สอง
สองนาทีโอเค โอเคค่ะลองอะไรกัน
ใกล้ๆหน่อยพิมพ์ใกล้หน่อย
พิมพ์ใกล้ ใกล้ใกล้พอยังมันจะไหม้หน้าพิมพ์ไหม <laughs> อุ้ยร้อนอะอุ้ยร้อนอะ อ๋อโอเค อ๋อนี่คือเป็นทรายใช่ไหม
ใช่ครับซ้าย
อืม อ๋อแก้วนิดเดียวไม่ใหญ่ไม่ทรมานคนไม่กินกาแฟ
Espresso shoot like.
อ๋อแต่เป็นเอสเปรสโซ่นะจ๊ะ อันนี้เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเขาบอกว่าการชงกาแฟแบบตุรกีแบบเนี้ยได้รับการบันทึกจากยูเนสโกด้วยว่าถือว่าเป็นวิธีการชงกาแฟที่เก่าแก่วิธีหนึ่งในโลกเป็นมรดกทางภูมิปัญญามีอายุมานานกว่าห้าร้อยปี ปุ๊ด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  ร้อน โอ้ยแต่วิธีนี้มันหอมมากไปทุกคนพร้อมแล้วไปนั่งจิบกาแฟกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ประเทศตุรกีจริงๆอ๋อตุรกตุรกีจริงๆ แจกจ่ายครับอันนี้โอ้ร้อนมากของมิก้าครับอันนี้สตรองเข้มสุดสำหรับคนคอแข็งๆนะแจกจ่าย
ๆอ่า
เอ๊ะ เขาเรียกว่าถั่วอะไรนะไอ้ถั่วสมองคนอะ
วอลนัท
อ๋อเหรอเออตอนนี้ต้องการสิ่งนี้มากน้ำเปล่า
อากาศร้อนมากนะที่มาเนี่ย
ร้อนมากซับเหงื่อแบบหลายรอบมากนี่คือบักลาวาเขาบอกว่าเป็นขนมหวานประจำชาติของตุรกีแล้วก็ถือว่าติด top ขนมหวานที่อร่อยที่สุดในโลกคนไทยก็จะเรียกมันว่าพายถั่วฝรั่งเอออุ้ยมันก็ดูแบบเป็นแป้งบางๆเนาะ เออ ใช้มือด้วย
ไม่ใช่
อืม อืม เป็นคนไม่กินถั่วนะแต่ตะกี้ยังกินไม่โดนถั่ว อืมอร่อยสำหรับคนไม่กินถั่วถือว่าใช้ได้เลยอร่อยหอมอ่ะมันจะมีความหวานหวานหอมหอมมันมันมีความเนยบางๆหวานไม่มากถั่วมันหอมอร่อยดีอ่ะพี่โมอยากให้พี่โมพี่โมอยู่ไหนวะพี่โม
พี่โมอยู่นี่
อยากให้พี่โม
หลอน
อยากให้พี่โมกับพี่ก้าลอง
เฮ้ยหอม
หอมถ้าคนที่ไม่กินถั่วแนะนำว่าให้ลองแค่แป้งแค่แป้งก็คือโคตรอร่อยแต่ถ้าเกิดคนชอบกินถั่วกินทั้งคำเลยอร่อยมากกินเลย ไง
สายหวานอย่างเราชอบมาก
บอกเลยว่าอร่อยมาก
มากใช่ไหมหวานหวาน
คือพี่กาเป็นคน healthy เรื่องของหวานไงนางจะไม่กินหวานนางเลยบอกว่าหวานแต่สำหรับพิมพ์กับพี่โมหวานกลางกับหวานตัดขาคืออร่อยแล้วถ้าเกิดคนไม่กินถั่วแนะนำให้กินแบบเขี่ยถั่วทิ้งอะเพราะพิมพ์เป็นคนไม่ชอบกินถั่วแต่ก็มันก็ถือว่ากินได้สำหรับถั่ว lover เป็นไง
ไอตัวรสชาติอร่อย
แต่หวาน
มันเจี๊ยบ
มาเดี๋ยวพิมพ์ลองจิบจิบ อืมกินได้แล้วกินได้แล้วกินได้แล้วของพิมพ์อะมันจะเป็น feel อเมริกาโน่ที่มันใส่น้ำตาลอะเพราะพิมพ์ request เป็นกาแฟบางและหวานหน่อยนึง อืม วิธีการกินก็คือจิบไปเรื่อยๆคุยตั้งวงสนทนาเพราะว่าการกินกาแฟของชาวตุรกีเป็นการเหมือนนัดมารวมตัวพบปะคุยกันอะไรเงี้ย อืมพี่กาลองของพี่กาคือเข้มสุด
น่าจะกินได้เนาะ
กินได้แล้วไม่ร้อนขนาดนั้น
ร้อนนะเนี่ย
<laughs> พูดไม่ทันขาด ร้อนปะ
รอรอรออุ้ยเข้มมาก
สะใจปะสายเข้มๆ
อ่าให้นึกถึงเอสเปรสโซ่ช็อตอะทรงนั้นเลยเข้มอย่างนั้นเลย
อืมมันคือเอสเปรสโซ่
เอาเหรอ
ปกติกินแต่โกโก้อะ
พิมพ์กับนะโมอย่างที่บอกเป็นสายไม่กินกาแฟพิมพ์เป็นคนกินกาแฟแล้วพิมพ์หลับเลยคือง่วงมากเป็นไงกินได้ไหม
กินได้
กินได้เนาะ
กินได้กินได้
เออถือว่ากินได้สั่งเลเวลน้อยๆอะแหละกินได้พิมพ์เคยได้ยินมาจากเพจ เอฟ เอ็น Diary <laughs> tie-in ช่องนิดนึงช่องนี้เป็นช่องที่พิมพ์ชอบฟังมากแล้วตอนนั้นพิมพ์ก็ไป search หาข้อมูลเกี่ยวกับกาแฟนี่แหละแล้วก็ไปได้ยินข้อมูลหนึ่งเขาบอกว่าในสมัยก่อนกาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วนานมากนานขนาดไหนก็ไม่รู้แต่ว่าเมื่อก่อนตุรกีเคยมีกฎหมายเกี่ยวกับกาแฟเขาบอกว่าถ้าสามีหากาแฟได้ไม่เพียงพอต่อความต้องการของภรรยาภรรยาสามารถฟ้องหย่าได้ แล้วมีอีกหนึ่งข้อมูลถ้าสามีไม่รินกาแฟให้ภรรยาภรรยาก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องหย่าสามีได้เหมือนกัน <laughs> ระวังนะพี่โม
เออาฟ้องเออาฟ้องอะ
คือกาแฟกับตุรกีมันมีความสำคัญกันมากเว้ยทุกคนมันเลยมีกฎหมายแบบนี้เกิดขึ้นมาระวังอย่าลืมรินกาแฟให้แฟนนะ
ไม่ให้กิน
ไม่ไม่ต้องกิน
<laughs> อะไรวะแล้วก็อย่างเงี้ยแหละก็จะจิบจิบกันไปเรื่อยๆห้ามแกว่งแก้วนะแกว่งปุ๊บกินกากกาแฟเข้าไปเลยนะทำนายดวงไม่ได้นะ มาและแล้วเราก็กินกาแฟจนหมดจึงเห็นปะมันก็จะเป็นแบบตะกอนแบบเนี้ยแล้วเราก็จะมาถึงขั้นตอนในการทำนายอนาคตแบบตุรกีจริงๆค่ะพี่เรียบร้อยค่ะ
ว่าอันนี้เดี๋ยวเราคว่ำให้มันภาพมันแห้งก่อน อันนี้ภาพมันยังเปียกเพราะว่าเวลามันอ่านอะมันจะมันจะย้อยมันจะหกอะค่ะใช่
อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะ
เหรียญคือเราเช็ดด้วยแล้วก็มันจะดูดความร้อน
อันนี้คือแบบตุรกีดั้งเดิมจริงๆใช่
คือจะแบบวางเหรียญด้วย
ใช่
คือตุรกีเขาจะมีวัฒนธรรมกินกาแฟเสร็จอะไรเงี้ยก็จะคว่ำแก้วทำนายดวงกันเป็นเหมือนวัฒนธรรมของเขาอะไรอย่างงี้ ชื่อพิมพ์ค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
ยี่สิบห้าค่ะ
She has a project in her mind and she nearly make it happen and she will be successful within two three months.
เขาบอกว่าตอนนี้เหมือนแบบน้องพิมอาจจะมีโปรเจกต์หรือว่ามีเรื่องราวที่อยากจะคิดอยู่ในใจและอยากทำให้มันเกิดขึ้นนะคะภายในสี่ถึงห้า
อ๋อ
เดือนนี้ค่ะ
This project will be a very long way. She may have some difficulties, but these difficulties make her reach to successfully. She is in a good way.
คือเขาบอกว่าโครงงานหรือว่าโปรเจกต์เนี้ยมันใช้ระยะเวลานานนะคะ อันเนี้ยเราเพิ่งเป็นแค่จุดเริ่มต้นแต่ถ้าเกิดว่าเราเริ่มแล้วเนี่ยมันก็คือจะมีเรื่องของประสบความสำเร็จเข้ามา
Uh, in her main job, I see some action nearly end of year. It may uh, a bonus money or a promotion.
ในงานประจำเขาบอกว่าช่วงสิ้นปีจะดีค่ะ มีเกณฑ์ในเรื่องของเงินโบนัสหรือว่าเป็นเงินพิเศษที่กำลังจะเข้ามา
อ่า โอ้โอ้ยสาธุสาธุ
In six months, somebody will give her a big gift and she will use this gift for her project.
ภายในหกเดือนจะมีคนเอาของมาให้
ค่ะ
อาจจะเป็นของขวัญหรือเป็นของที่เราอยากได้อะค่ะ แล้วเราจะใช้ของชิ้นเนี้ยเอาไปกับชิ้นงานหรือว่าโปรเจกต์ที่เรากำลังจะทำหรือว่ากำลังจะทำเดือนกรกฎากับช่วงสิ้นปีอะค่ะ
อ๋อโอเค
จะมีเรื่องของโชคลาภเข้ามาค่ะ
อ๋อ
ก็ถือว่าทุกอย่างราบรื่นดีแล้วก็สุขภาพแข็งแรงดีค่ะครอบครัว
โอ้ ดีใจ
ใช่แล้วเขาถามว่าน้องพิมมีคำถามอยากสอบถามอะไรไหม
เรื่องเงินช่วงนี้เรื่องเงินช่วงนี้
<laughs> เรื่องเงินใช่ไหมคะ How about financial status ก็คืออย่างที่บอกว่าเรื่องโชคลาภอาจจะมีเข้ามาบ้าง แต่อาจจะไม่ใช่เงินก้อนใหญ่นัก แต่ว่าเราจะผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเองค่ะ
สาธุขอบคุณค่ะ <laughs> Thank you.
ค่ะ
May I see that? โอ้โหเขาดูออกได้ยังไง ก็เอาจริงๆถือว่าแม่นนะเพราะพิมพ์มีโปรเจกต์ว่าจะทำร้านก๋วยเตี๋ยวกับกำลังจะผลิตแก้วน้ำขายเฮ้ยขอบคุณค่ะมา next
ขอบคุณครับ
ตาใครครับคุณโมหรือคุณสันเพชรครับ
ไหนจบไหม
อ่ะไปชุบ
ชนะได้ก่อน
จอบค้อน
จอกระดาษ
อ่า
เป็น
สามสองหนึ่ง
เออ
เอ้ยอ่ะพี่กาพี่กา
<laughs> ซื่อสัตย์ซื่อสัตย์
จะมีโอกาสได้เป็นเหมือนนักเดินทางเต็มตัวเลย
อ๋อจะเป็นลายอย่างนี้
เอ๊ะดูยังไง
แต่ละคนมันจะไม่เหมือน
ขอบคุณครับ
ค่ะ
แฟนไม่ไหวครับ
ของคุณ
มีแฟนครับ
ของพี่โมค่อนข้างจะนี่เลยเนาะ
โอ้ชัดเลย
ก็ดูจบกันไปแล้วทั้งสามคนแล้วแต่วิจารณญาณความเชื่อของแต่ละคนเนาะบางคนก็เชื่ออย่างพิมพ์ก็ถือว่าตรงพี่โมก็แอบมีลุ้นอะไรอย่างงี้แล้วแต่คนถ้าใครไม่ได้เชื่อเรื่องพวกนี้ก็ถือว่ามาดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันเนาะแต่ถ้าเกิดใครสนใจอยากจะมาดูแบบนี้วันเสาร์อาทิตย์ที่ปากเกร็ดก็ชุดหนึ่งมีน้ำกาแฟ ขนมแล้วก็การดูคำทำนายราคาหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ถ้าวันธรรมดา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่ทางมันจะงงๆหลงๆหน่อยเปิด Google Map เอาด้วยกันเนาะเป็นไงถือว่าวันนี้ได้เปิดประสบการณ์
อืมก็ดีสนุกดีเพราะว่าเราก็ไม่เคยดูดวงแบบนี้ไงเราเคยแต่เปิดไพ่
ใช่
เออเออ
อะไรอีกอะเขาดูแบบไหนลายมือ
ใช่
ใช่
เซมซี
พอมาเป็นคาบกาแฟเออใหม่มาก
ใช่เพราะพิมพ์ว่าไม่เคยดูดวงแบบอย่างนี้เหมือนกันถือว่าว้าวสำหรับพิมพ์แล้วอีกอย่างอ่ะเขามีความรู้จริงๆนะเขาบอกแต่ละคนนะของพิมพ์ก็ไม่เหมือนกันของพี่ก้าพี่หมูอย่างเงี้ยทั้งทั้งสามคนเขาทำนายไม่เหมือนกันเลยแล้วเขาพูดได้เยอะมากถ้าใครอยากจะมาลองก็มาได้แนะนำถือว่าเปิดประสบการณ์ให้กับชีวิต
สำหรับสายมูนะ
ใครไม่ใช่สายมูก็พาแฟนพาเพื่อนมาได้ก็ถือว่าดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อระมัดระวังให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติอะไรอย่างนี้ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้นะเจ้าจ้าถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่ง เดินทางสู่สองล้าน sub จนถ้าใครมาที่นี่แนะนำพกพัดลมติดตัวมาด้วยร้อนมากไปแล้วหอมอะไรวะ หอมกะเพรา
มากินข้าว
ไม่ค่ะ เออร้านนี้ไม่มีของกินเคยบงเคบับไม่มีนะหาอะไรกินกัน